สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวโน้ตบุ๊ก gaming ตัวเล็ก เล็กมาก สิบสี่ นิ้วนะครับ กับ HP OMEN Transcend 14 นั่นเองครับ เรามาดูกันว่าเจ้าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันมีคุณสมบัติและความดีงามแค่ไหน พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ สำหรับในรูปร่างของ HP OMEN Transcend 14 นะครับ เขาบอกว่าเราไม่ต้องซูมมันเยอะเลยครับ เพราะว่าตัวเครื่องนั้นนะมีขนาดแค่ สิบสี่ นิ้วเท่านั้น แต่ว่าพลังของมันนั้นไม่ใช่ สิบสี่ ครับ มันมากกว่านั้น แต่มันจะมากกว่านั้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Omen นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนั้นก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ก็จับแล้วถ้าอยู่ในห้องเย็นก็คือเย็นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าอยู่ที่เราก็จะร้อนไปนะครับ แล้วก็จะมีเลข ศูนย์หนึ่งสี่ Design and Built for Winning คือสโลแกนของเขานั่นเองครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ในฝั่งขวามือนะครับ จะมี ยู เอส บี มาให้ สอง จุดนะครับ เป็น ยู เอส บี เวอร์ชัน สามจุดสอง ทั้งคู่นะครับ เป็น Type A แล้วก็พลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะมีแค่ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ ใครอยากเสียบฮับเสียบได้นะครับ แล้วก็รองรับ Thunderbolt สี่ พร้อมกับเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ พลิกมาด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมี ยู เอส บี Type C ตรงกลางนะครับ พร้อมกับ เอช ดี เอ็ม ไอ เท่ากับว่าตัวเครื่องนั้นเนี่ยจะมีการกระจาย Type C นะครับ เป็น สอง ตำแหน่งนั่นเองครับ แล้วก็ช่องทั้งหมดที่คุณเห็นนี้คือช่องระบายอากาศนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นที่เปิดฝาเครื่องนั่นเองครับ พลิกมาด้านใต้นะครับ สติกเกอร์ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีนะฮะ สติกเกอร์ที่จะมีมีเพียงแค่โลโก้ของ Windows เท่านั้น ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นยาง แล้วก็ลำโพงมาให้ สอง จุดตรงนี้ ในแผ่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีพัดลมคู่นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการที่ออกแบบเครื่อง สิบสี่ นิ้วให้บางเนี่ย มันจะต้องมีการลดการใช้ heat pipe เพราะว่า heat pipe มันหนานะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็เลยใช้ Vapor Chamber นะครับ เหมือนกับมือถือก็จะทำให้เครื่องนั้นบางลงนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดกันดีกว่านะครับว่า HP OMEN สิบสี่ นั้นน่ะ มันจะเปิดออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรกันนะครับสำหรับในการเปิดนะครับ ในตัว HP OMEN Transcend 14 นะครับ เขาบอกว่าเป็นแม่เหล็ก มันจะเปิดยากนิดนึงนะฮะ นี่พอเปิดปุ๊บนั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าต้องระวังนะครับ ขอบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าไอ้ตรงระหว่างช่องตรงนี้นะครับ ที่ที่นิ้วชี้ผมชี้อยู่ เดี๋ยวเราจะให้คุณดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ครับ ช่วงตรงนี้มันมีโอกาสที่จะแยกร่างได้ค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นการเปิดเนี่ยต้องระวังนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันแยกร่างเนี่ยมันจะหลุดไปเลยนะครับ และจริงๆนะครับ มันสามารถกางได้ขนาดไหนนะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ปึ๊บ โอ้โหทำได้แค่นี้นี่ครับเป็นจะกางได้มันเท่านี้นะครับ เมื่อเราเปิดเครื่องนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือจะมีเรื่องของ Keyboard มาให้แบบใหญ่นะครับ แล้วก็ไฟนั้นถือว่าสว่างมากๆเลยทีเดียว แถมหน้าจอของมันนะครับ เป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับ ถือว่าเป็น เอช พี รุ่นหนึ่งที่หน้าจอสวยมากๆ นี่ให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตดิมแสงลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้คุณเห็นสีได้เต็มมากขึ้นนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ นี่ถือว่า เอช พี นั้นทำจอตัวนี้ค่อนข้างสวย เลือกฮาร์ดแวร์ได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยหน้าจอนั้นก็จะมีความละเอียดนั้น สูงนะครับ เกิน ทู เค อย่างแน่นอน refresh rate นั้นไม่ต้องห่วงครับ มันเป็น Gaming Notebook มันก็ต้องเป็น refresh rate ที่สูงอยู่แล้วนั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวในเรื่องของการแสดงผลเราจะมาพูดถึงกันว่ามันแสดงผลเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมได้เลยครับ สำหรับแผง Keyboard นะครับ ตอนนี้เรามีการปิดไฟดวงหนึ่งเพื่อจะทำให้คุณเห็นว่าเจ้าไฟนะครับของ Keyboard ตัวนี้ที่ออกแบบโดย HyperX นะครับ มีความที่ใหญ่แล้วก็ไฟถือว่าสูงพอสมควร ชื่อ Keyboard นั้นผมแปะไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ว่าเป็น Keyboard แบบไหน แต่ว่าที่สังเกตนะครับ คือขุมพลังเป็น Intel Core Ultra เจ็ด เท่ากับว่าตัวนี้เป็นสเปคที่เรียกว่า Base นะครับ ก็คือพื้นฐานแล้วก็มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ Studio นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในเรื่องของสเปคว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการออกแบบตัวเครื่องนั้นถือว่าค่อนข้างเรียกว่าดีมากๆนะครับ ในส่วนของ Keyboard ที่ใหญ่แป้น touchpad ก็ใหญ่ครับ ส่วนในเรื่องของการทดลองในการใช้งานนะครับ เกี่ยวกับ Keyboard นั้นนะเท่าที่ได้มีการออกแบบอะไรต่างๆ แล้วก็พบว่าในเรื่องของความเร็วในการกดการทำงานต่างๆของตัวเครื่อง เรียกได้ว่าตัวนี้จัดมาเต็มมากๆนะครับ เพราะว่า Keyboard นั้นถือว่ากดดี แล้วก็แป้นใหญ่ใช้ได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นใครที่คิดว่าเอ้ยเป็นสายพิมพ์ นี่ก็คือเป็นอีกเครื่องที่ตอบโจทย์ในการพิมพ์ได้อยู่เหมือนกันครับ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับ ยังมาพร้อมกับ Windows 11 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรอบนี้นะ เอช พี ก็ค่อนข้างที่จะจัดเต็มเพราะว่าเราจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์กัน โดยฟีเจอร์นั้นเราสามารถที่จะกดจากหน้าจอก็ได้นะครับ ก็คือเป็นรูปตรงนี้นะครับ ที่มีชื่อว่า Omen Game Hub นะครับ หรือเราจะกดปุ่ม เอฟ สิบสอง นะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น และ สิบสอง นะครับ เพื่อจะเปิดขึ้นมา สำหรับการเปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ตัวข้างในก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ตอนนี้เราจะสังเกตว่าการทำงานของเครื่องนั้นเป็นแบบ full นะครับ เพราะเนื่องจากเราการเสียบปลั๊กนั้น เกิดทำให้มีเรื่องของเสียงนั้นนะเข้ามาเล็กน้อยนะครับ ในเรื่องของตัวระบบเสียงต่างๆนะครับ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะฟีเจอร์แรกที่เราจะแนะนำให้คุณเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของการจัดการนะครับ อันนี้ไม่ใช่เป็นกล้องก่อนนะครับ ขออนุญาตเป็นที่ระบบ voice ก่อนนั่นเองครับ โดยมันจะมีระบบนะครับในการจัดการก็คือ หนึ่ง เราสามารถที่จะลดนะครับทั้ง noise reduction นะครับ ก็คือตอนนี้เสียงมันจะเปลี่ยนไป จะมีการที่จะปิดลำโพงนะครับทำให้ลำโพงนั้นนะมีการเก็บเสียงที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถจัดการ Room Echo ได้นะครับ ก็คือในห้องที่มีเสียงก้องนั้นก็สามารถที่จะจัดการได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่ลำโพง เราสามารถที่จะตั้งค่ากับไมโครโฟนได้นะครับ โดยเราสามารถที่จะตั้งค่าตัวความหนาแน่นหรือ strength นั้น ปรับเพิ่มขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าเพิ่มเนี่ยเพิ่มหนักมากเลย คือจะปรับให้balance มันไม่ยอมปรับนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ และอีกอันนึงนะครับคือ Room Echo หมายความว่าอะไร หมายความว่าตอนนี้สภาวะของห้องนะครับ ถ้าเรามีอะไรที่มันก้องนั้นนะตัวนี้ก็จะลดในเรื่องของเสียงก้องลงไปได้นะครับ อ่ะ เราจะดูกับโปรแกรมตัวนี้ครับ สมมุติว่าตอนนี้เราเปิดหมดทุกอย่างนะ ดูว่ากราฟเสียงนั้นจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง สังเกตนะครับว่าเสียงนั้นผมจะชัดมากนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ Omen Game Hub มันไม่ได้มีแค่เรื่องของระบบเสียงอย่างเดียวครับ มันจะมีแคมเมราด้วย โดยแคมเมรานั้นเวลาที่มันติดมาครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ในเรื่องของการจัดการนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะซูมนะครับแบบนี้ นี่ แล้วก็สามารถที่จะเลือกเป็น background ข้างหลัง จะเอาเป็นแบบไหนเบลอนะครับ มี image หรือมีอะไรพวกนี้ สามารถปรับได้นะครับ เนี่ย ก็คือเลื่อนลงมาแบบนี้นั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ จัดการเรื่องของ noise นะครับ ลดลงไปได้ระดับหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ จะทำงานกับระบบ NVIDIA Podcast นั่นเองครับ แล้วก็สามารถที่จะเติมภาพนะครับ ได้โดยการกดบวกปุ๊บ แล้วก็เอาภาพนั้นมาจากคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีนะครับสำหรับในเรื่องของการจัดการตัวเว็บแคมและก็ระบบไมโครโฟนครับ แต่ว่าในส่วนของตัวหลักนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าไปที่ Home นะครับ Home นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้เป็น Overlay เดี๋ยวเขาค่อยว่ากันทีอ่าตัวนี้ก็จะเป็นบอกไมเกียนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเข้าสู่ระบบตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับหนึ่งเป็นอ่า System อ๋อนี่ครับตัว System Vibrate นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดูแลตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ ซี พี ยู อุณหภูมิเท่าไหร่ การทำงานเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ โปรแกรมอะไรที่ทำงานบ้าง network เป็นอย่างไรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเข้าไป custom ได้นะครับ ตอนนี้ดูว่ากราฟการทำงานนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ Info Network Boost นะครับ อันนี้ก็คือสามารถที่จะสามารถปรับเป็น auto หรือว่า custom ว่าให้ตัวไหนต้องการการ boost ได้นะครับ อันที่สามนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะเลือกตั้งค่าระหว่างตัวของอ่าตัว Omen ที่เป็นไฟนะครับ ไฟนั้นจะจัดการที่ Keyboard ลักษณะของการจัดการนะครับ คือถ้าเราเลือกให้แค่ตรงนี้เนี่ยไฟมันจะติดแค่ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติเราเอาแค่เลื่อนแบบนี้ ไฟมันก็จะติดแค่เฉพาะแบบเป็นแค่ส่วนๆนะครับ จะไม่สามารถติดตรงกลางได้นั่นเองครับ รูปแบบของไฟนั้นก็สามารถที่จะเลือกได้นั่นเองครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณดูตัวอย่างว่า เวลาที่เราเลื่อนในพวกนี้อ่าแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันในส่วนนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ เราให้คุณดูว่ารูปแบบของไฟเป็นยังไงได้ก่อนครับ อันแรกก็คือ wave นะครับ static เปลี่ยนไฟนะครับ ตามที่เราต้องการ ต่อมานะครับเป็น ambient ambient คือไฟมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ หรือว่าขึ้นแค่เฉพาะบางส่วนเท่านั้น เพื่อทำให้ในเรื่องของเสียงอ่าแสงนั้นเหมาะสม เป็นแบบเสียงนะครับ แบบ ring นี่มีไฟนะครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบ reading ค่อยๆ เปลี่ยนสี แล้วก็ color cycle นะครับ สามารถเปลี่ยนได้แบบนี้อ่ามี image ด้วย มีนี่ก็คือเป็นตัวของ interactive นะครับ ระหว่างที่เรากดปุ่มเนี่ย มันก็จะจะมีการเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของที่เป็น เรดาร์นะครับ แต่ว่าผมจะชอบเป็นแบบ wave มากกว่าครับ แต่ตอนนี้ถึงนี้คือนี่อ๋อนี่เลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอาเป็นแบบเต็มๆก็ได้ เนี่ยกำหนด scope อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยเรอ่าที่มันสามารถเปลี่ยนเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบนะครับ นี่แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่า speed อะไรต่างๆได้ แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าจากเครื่องอื่นๆได้อีก โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ แค่ตัวเดียวเนี่ยผมว่ามันก็กินเวลาไปเยอะพอสมควรละ แต่ว่าเราสามารถที่จะปรับแบบ basic ได้นะครับว่าแบบ static หรือว่าเป็น off อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าสมมติว่าไม่อยากได้แบบไฟ อลังการงานสร้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของโหมดนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เลือกได้ถึงพัดลมว่าพัดลมมาแบบไหน พัดลมแบบ max นี่ห้าพันรอบเลยนะครับ อุณหภูมิอะไรต่างๆมีการบอกให้นะครับ แล้วก็ระบบ ambient นั้นก็สามารถทำได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวครับ ต่อมานะครับก็คือ Graphics Feature เป็นแบบ Hybrid หรือว่าจะเป็นแบบอ่า Integrate Graphic Only ก็คือใช้เฉพาะในส่วนของกราฟิกที่เป็นของ Intel เท่านั้นก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน แล้วก็ Power Option อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Key ก็สามารถตั้งค่าเกี่ยวกับ Keyboard อะไรเงี้ยเพื่อเป็นการบอกว่าเออไฮไลท์ทำ อะไรงี้ว่าให้ Keyboard ตรงนี้คือคีย์อะไร เป็นต้นนะฮะและที่สองนะครับคือ Game Shop อันนี้ก็คือ เอช พี จะมีเกมนะครับ ที่จริงอ่ะคือเราเอาเกมจาก Xbox ของเรามา เล่นได้หมดนะฮะ แต่ตัวนี้จะโหลดนานนิดนึง นี่จะเป็นบอกเฮ้ยมีเกมอะไรแนะนำนะครับ My Game My Game นะครับก็คือว่าเราโหลดอะไรไปแล้ว เราสามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็มีดีล อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ ASUS ครับว่าเฮ้ยมีเกมนี้เล่นได้ฟรีนะ อะไรอย่างเงี้ยคือมีแบบครบเลยนะครับ แล้วก็แกลเลอรี่อันนี้สำหรับคนที่ ไปดูภาพอะไรแบบอยากดูภาพเกมอะไรเงี้ย หรือว่าเรา capture เกมอะไรไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ดูได้แบบนี้เลยนะฮะเช่น อันนี้รู้เลยว่าเกมอะไร อ่ะก็คือเกมของ Forza นะครับ สามารถที่จะทำเป็น wallpaper ได้นั่นเองครับ อ่ะ ต่อไปนะครับเป็นส่วนของ Optimizer นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ clean แล้วก็ boost เพิ่มพลังได้นะครับ อ่า Cam and Voice Voice Enhance นี่ก็ทำไปแล้วแล้วก็ไฟนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเช็คเครื่องในปกตินะครับ ก็จะมีแค่นี้สำหรับตัวของ Omen Gaming Hub นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของสเปคกันดีกว่าครับว่า เอช พี OMEN Transcend 14 นั้นนะให้อะไรมาบ้างครับ เอช พี OMEN Transcend 14 นะครับก็พร้อมกับขุมพลังก็คือ Intel Core Ultra รหัส H นะครับ H ตามหลัง แต่สำหรับในเครื่องที่เรารีวิวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นครับ หนึ่งห้าห้า เอช เป็น Ultra เจ็ด นะครับ ก็มีขนาด เจ็ด นาโนเมตร แล้วก็ขุมพลังเรียกว่าแรงใช้ได้อยู่เหมือนกัน เหมาะกับโน้ตบุ๊กที่มีกำลังสูงนะครับ แล้วก็มี เอ็น พี ยู ประมวลผลเกี่ยวกับ เอ ไอ ได้นะครับ นั่นหมายความว่าตัวของอ่า Copilot ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ต่อมานะครับ แรมตัวนี้ สิบหกกิกะไบต์ครับ รู้สึกว่า เนื่องจากความบางจัดอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะยังยัดได้อีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็กราฟิกไม่ต้องพูดถึงกันครับ เริ่มต้นก็ได้ สี่ศูนย์หกศูนย์ เลยนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ และก็มี จี ดี อาร์ ซิก แปด กิกนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวท็อปนั้นก็จะ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ครับ โหดมากสำหรับ สิบสี่ นิ้วแค่นี้ให้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แต่ว่าถ้าตัวท็อปก็คือ Intel Core Ultra ไนน์ นะครับ ที่จะเรียกว่าแรงสะใจกว่านี้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็น เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้ให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิก ไม่พอก็ถอดเอานะครับ ถอดได้ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับคอมรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ Benchmark กันดีกว่าว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ก็จะมาพร้อมกับการทดลองโดยเป็นแบบนี้นะครับ หนึ่ง ก็คือตัว Crystal Disk Mark นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห แรงพอสมควรนะ ขนาดใช้ไปแล้ว ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ นี่คือ P R ที ดี Mark ครับ ที ดี Mark ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะอยู่ระดับปานกลางนะครับ นี่ขนาดตัวเริ่มต้นนะ แต่ถ้าตัวท็อปจะขนาดนั้น แล้วก็ต่อมานะครับก็คือ พี ซี Mark สิบ อันเนี้ยถือว่าคะแนนดีนะครับ แต่ว่าถ้าทดสอบแค่นี้อาจจะคงไม่พอ เพราะว่ามันยังมี Cinebench อีกตัวหนึ่งนี่ คะแนนนะครับก็จะอยู่แบบนี้ถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าใครอยากรู้ว่าเวลาเล่นเกมนั้นเป็นอย่างไร เราไปรับชมเกี่ยวกับการเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ โอ้แต่เขาบอกว่า Cinebench นี่คะแนนดีมากเลย Single Core เนี่ยอยู่อันดับสองอ่ะ อืม ใช้ได้นะนะครับ อันนี้ก็คือผลของที่เป็นแบบ หกสิบ นะครับ แต่ที่เราดันไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ มันก็จะออกมาแบบนี้ ก็ถือว่าผลออกมาค่อนข้างน่าประทับใจครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเวลาเราเล่นเกมจริงมันจะเป็นอย่างไรกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาทดลองเล่นกันนะครับ กับเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังแข่งแบบออนไลน์อยู่นั่นเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ที่ปรากฏนั้นคือคู่แข่งจริงแข่งกับคอมนะครับ แล้วก็เราก็แข่งกับฝ่ายของเราด้วยนะครับ ภาพที่ออกมาเท่าที่ดูนะครับ จากระยะอันนี้คือเราไม่สามารถคุมกล้องอะไรได้นะครับ ภาพมาถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ในเรื่องของการควบคุมเรื่องต่างของภาพนี้ถือว่าดีนะครับ นี่เป็นอีกโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นขนาด สิบสี่ นิ้ว แต่ว่าเวลาที่เล่นเกมนี่ก็โหดใช้ได้เหมือนกันนะครับ อย่างไรก็ตามครับ มันก็มีจุดที่ต้องสังเกตอยู่ก็คือเรื่องของความร้อน แต่ว่าจากการที่ เอช พี นั้นเคลมว่าระบบระบายความร้อนของเขาอะทำให้ตัวเครื่องนั้นอะเบาลงและบางลงนะครับ ก็ค่อนข้างจะส่งผลดีในเรื่องของการใช้งาน เพราะว่าจากที่เคยทดลองใช้งานการพิมพ์งานการพิมพ์บนตักอะไรเงี้ย ก็ถือว่า เอช พี OMEN Transcend 14 นะครับตัวนี้เล็กพริกขี้หนูจริงครับ ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่า เอ้ย เมื่อมันมีขนาดแค่นี้แบตเตอรี่ประมาณนึงนะครับ แล้วเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วอะแบตเตอรี่มันทนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยครับแบตเตอรี่นะครับของ เอช พี OMEN Transcend 14 นะครับ ตอนนี้เราให้ดูในหน้านี้เพราะว่าเราจะให้ดู consumption ในการ test ของเรานะครับ สังเกตนะครับว่าในช่วงนี้นะครับ เราใช้งานมาแบบ โอ้โห เรียกว่านี่ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ เปิดมาแล้วก็มีการปล่อยนะครับ พอไปใช้งานหนักช่วงหนึ่งนะครับ ไฟก็จะตกลง เพราะว่าถ้าเรามีการใช้ High Performance เนี่ย มันจะกินไฟพอสมควรนะครับ ตอนนี้มันไม่สามารถบอกได้ว่า consumption แบตเตอรี่นั้นใช้ได้เท่าไหร่นะครับ แต่เมื่อแบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้การใช้งานปกตินั้นนะพอดูจากตัวแบตเตอรี่มอนิเตอร์นะครับ พบว่ามันยังใช้งานได้อีก ยี่สิบสี่ นาที เท่ากับว่าเจ้า เอช พี Omen ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเป็น Core Ultra เจ็ด โดยที่เราไม่เปิดตัวระบบเกี่ยวกับการจัดการพลังงานนั้น มันก็จะกินไฟประมาณหนึ่ง โอเค มันก็ถือว่าประหยัดได้ประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าที่มันกินไฟเนี่ย เพราะมันมีการ์ดจอช่วยนั่นเองครับ ก็เลยทำให้ อ่า เอช พี OMEN Transcend นั้นน่ะ ถ้าจะประหยัดไฟจริงต้องเข้าตัวระบบประหยัดพลังงานช่วยนั่นเองครับสำหรับในเรื่องของการชาร์จไฟนะครับ อะแดปเตอร์ที่ให้มาของ เอช พี OMEN Transcend 14 มีขนาดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ อะแดปเตอร์ใหญ่แต่ไม่หนักครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้กำลังเต็มๆถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันกับที่ชาร์จตัวนี้ เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เหลืออยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาละครับ ตอนนี้เราเสียบที่ชาร์จนะครับ กับมิเตอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ มิเตอร์เราจะกลับหัวนิดนึงนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราจะยกให้คุณดูนะครับ โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบ เข้าอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เก้าสิบ โอ้โห แรงมากนะ แปดสิบ เก้าสิบ เลยประมาณแบบนี้นั่นเองครับ ก็จะทำให้ในเรื่องของระบบชาร์จนั้นน่ะ มันเร็วมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเร็วขนาดไหนนะครับ เร็วแค่ไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมง เจ็ด นาที ไฟเต็มแล้ว เออ ถือว่าเร็วนะสำหรับอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ แล้วก็พกพาได้ง่ายด้วย แต่น่าเสียดายครับ พี ดี ตัวอื่นนั้นนะผมลองละ เหมือนกับมันยังไม่ support นะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวถ้า support ยังไงนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายจากช่วงนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้คุณฟังกันอีกทีหนึ่งครับ จบสำหรับในเรื่องของการรีวิวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับ เอช พี OMEN Transcend 14 นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยครับว่าเจ้าตัวนี้เป็นอีกโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งที่มีคุณสมบัติจัดเต็มอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนักนะครับของมัน แม้ว่าจะเป็น สิบสี่ นิ้ว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าเบามาก แต่ว่ามันก็ firm อยู่นะครับ Keyboard ที่ค่อนข้างพิมพ์ได้ดี Keyboard ที่เปลี่ยนสีได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดกับการระบายความร้อนของมันนั้น ก็ทำให้เครื่องนั้นเบาและบางลงได้เช่นเดียวกันครับ แต่ราคาของมันนั้นก็สมกับการเป็น เอช พี ครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นั่นคือสเปคที่เรียกว่าเรากำลังทดลองอยู่นี้นะครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะเป็นตัวกลางนะครับ แต่ว่าตัวการ์ดจอนั้นก็จะยังไม่ได้ตัวท็อปนะครับ แต่ว่าถ้าท็อปสุดนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กับตัว Intel Core Ultra เจ็ด นะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมไปจับจองได้แล้วนะครับ วางจำหน่ายแล้วอย่างเป็นทางการสำหรับ เอช พี นะครับ คู่แข่งของมันจริงๆนะครับ มันยังไม่ได้มา เพราะว่าคู่แข่งของมันจริงใช้ขุมพลังอีกค่ายหนึ่ง ซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่า เขา จะมาให้เราได้ทดลองใช้งานกันหรือเปล่า ในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น รอติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน Facebook คอม สไลด์ไปได้บอกครับ